สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบันทึกการลงทุนโกคุนะครับ วันนี้ก็เราจะมาดูภาพรวมตลาดใน สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็มาเตรียมทำการบ้านสำหรับ อาทิตย์หน้ากัน ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเซ็ตเรานี่ก็ถือว่ายังยืนอยู่ใน เกณฑ์ดีเนาะ อยู่เหนือเส้น EMA 5 แล้วก็ทำ new high ด้วยในรอบ 1 ปีนะครับ ก็คือเตรียมจะทะลุไปที่ 1,600 ซึ่งตอนเนี้ยก็มีทดสอบไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีวิ่งขึ้นไปทดสอบที่ 1,606 จุดเนาะ แต่ก็ยังไม่ผ่านมาปิดอยู่ที่ 1,596.27 ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกัน โดยวันนี้ผมจะลองดูการบ้าน สำหรับอาทิตย์หน้าเนาะว่ามีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง แต่สำหรับหุ้นตัวไหนที่ผมไม่ได้ทำในวันเนี้ยก็สามารถไปดูในคลิปย้อนหลังได้ จริงๆ ผมก็อาจจะไม่ได้ทำซ้ำตัวเดิม เพราะว่าในแต่ละวันผมจะทำวันไหนบ้างวันจันทร์วันพุธใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยเราก็มาดูกัน ผมก็จะใช้เทคนิคที่แตกต่างกันไปเนาะว่าจะใช้เทคนิคของการดูพื้นฐาน การดูเทคนิคอล หรือใช้ระบบต่างๆเข้ามาช่วยดูเป็นเครื่องมือในการทำการบ้านและการจะได้แบบไม่น่าเบื่อ ไม่งั้นเราก็สแกนเจอแต่หุ้นเดิมๆเนาะ แต่เราก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีหุ้นตัวไหนอะไรก็สามารถส่งคำถามมาใน inbox หรือในตัวคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำการบ้านให้เพื่อนๆดูได้ว่าแนวรับแนวต้านเป็นยังไง แล้วเราจะ ควรเล่นไหม หรือควรจะมีเทคนิคยังไงได้บ้างนะครับ โอเค วันนี้เรามาเริ่มกันเลย ซึ่งเดี๋ยวเราเวลาดูทำการบ้านเราก็ต้องดูเซตก่อนเนาะภาพรวมของเซตเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เซตค่อนข้างสวยเนาะ จริงๆก็ ถามว่า จ่อ new high ทำ 1,600 ไหมก็จริงๆก็ เหมือนทำมาค่อนข้างดีเนาะแล้วก็รอปัจจัยเสริมมาให้ทะลุ 1,600 ละกันแต่ยืนให้เหนือ 1,600 ให้ได้ก็จะเป็น high ในรอบ 1 ปีเนาะ ซึ่งตอนนี้แนวต้านก็อยู่ที่ 1,600 นั่นแหละ 1,600 1,600 จุด 1,610 อย่างนี้ก็ดูกันไปเนาะว่าจะมีอะไรมา หรือไม่ก็ลงไปพักที่ 1,590 ได้เนาะแต่วันจันทร์ก็ต้องดูกันในอาทิตย์นี้ ส่วนวันนี้ทำการบ้านผมจะลองดูหุ้น ที่เข้าระบบ Realtime แล้วก็เข้าระบบหุ้นระเบิดไปพร้อมๆกันเนาะทำไมถึงต้องดู2นี้ เพราะระบบ Realtime คือวันศุกร์มีการสแกนเนาะอย่างเช่น 7UP อันเนี้ยขึ้นมาใช่ไหม ผมก็โอเค 90% เนี่ยยังไงก็ต้องดูว่าเอ้ยเป็นยังไงพื้นฐานเป็นยังไงเทคนิคเป็นยังไงจะได้เตรียมแผนดูสำหรับเล่นในระยะสั้นหรือระยะกลางดี ถ้าเล่นในระยะกลางก็อาจจะมี พื้นฐานของ หุ้นเข้ามา ส่งเสริมหน่อยจะได้แบบโอเคถือระยะกลางได้อย่างมั่นใจไม่ใช่แบบว่ามาแบบ วันหนึ่งแล้วหายไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ต้องดูเทคนิคกันไปอย่างเช่นวันนี้ผมจะดูหุ้นที่เข้าทางระบบ Realtime แล้วก็ระบบหุ้นระเบิดเนาะโอเคมาเริ่มกันเลยครับอย่างเช่นตัวแรก 7UP 7UP อ่ะ อันเนี้ยเข้า ESU ไหมผมก็ก่อนผมดู 7UP เนี้ยเข้าทั้ง ESU เข้าทั้ง Real Time เนาะผมก็จะมาช่องเช็คแหละ 7UP เป็นยังไงก่อน <coughs> 7UP ภาพรวมของพื้นฐานก็ถือว่าแย่เนาะแต่ยังไม่ถึงแย่มากแล้วก็ภาพรวมเทคนิคแนะนำซื้อ เราก็จะมาดูกันว่า7UP เป็นยังไง ขอดูกราฟนะครับ จริงเราก็ดูกราฟได้จากตัวในไลน์เนาะแต่ผมขอดูเป็นใหญ่ๆละกันเพื่อนๆจะได้เห็นชัดมากขึ้น ตัวนี้ 7UP คือขึ้นมาตั้งแต่ประมาณต้นกลางเดือนมิถุนาเนาะกลางเดือนมีนาคมวันที่ 19เนี่ยมี volume เข้ามาชัดเจน ซึ่งตัวนี้วิ่งค่อนข้างโหดเลยทีเดียวในวันหนึ่ง เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะ นิสัยของหุ้นตัวนี้วิ่งได้สูงสุดถึง 28.57% ก็คือ selling นั่นแหละ สามารถวิ่ง selling ได้เลย หรืออาจจะไป fall เลยก็ได้เนี่ยเราก็ต้องดูกันไป ถ้าใครเล่น หุ้นตัว 7UP เนี่ยผมก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีเวลาในการเฝ้าจอนิดนึง เพราะว่า มันเหวี่ยงแรงเนาะ ถ้าแบบไม่เฝ้าจออาจจะแบบไปพิจารณาเล่นตัวอื่น หรือก็ อาจจะต้องรับความเสี่ยงได้มากหน่อย อันนี้ผมก็ดูไปซึ่งตัวเนี้ยทำ new high เป็นหุ้นระเบิดทำ new high ก็ติดวันศุกร์เนี่ยวิ่งแรงขึ้นมาเลยวิ่งไปที่1 บาท 5 สตางค์เนาะซึ่งมาปิดอยู่ที่ 1.1 1.01 ซึ่งก็ผมว่าแนวโน้มก็ไปต่อสูง แต่ ก็อย่างที่บอกคือมันหุ้นที่นิสัยคือวิ่ง selling ได้ในวันหนึ่งเนี่ยก็ อาจจะ มีโอกาสผันผวนเยอะในระหว่างวันอย่างเงี้ยจริงๆผมก็อาจจะเล่นก็อาจจะเป็น เทคนิคการเล่นระยะสั้นแล้วกันเนาะ หรือว่าจริงๆก็คือเข้าออกเร็วเข้าเร็วเนี่ยก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันอันนี้ก็ดูกันไปแนวรับอยู่ที่ประมาณ 0.95 EMA 5 นั่นแหละแล้วก็แนวต้านประมาณ high เดิม 1.05 อันนี้ก็ดูกันไปได้นะครับ ต่อไปตัวที่ผมดูไปก็คือ KUMWEL ผมว่าทำไมตัวเนี้ยผมเคยแนะนำไปเมื่อประมาณวันพุธที่ผ่านมาเนาะวันพุธที่แล้ว ซึ่งตัวเนี้ยพื้นฐานดีอ่ะทำไมพื้นฐานดีดูยังไง ต้องดูเว็บไหมไม่ต้องนี่เราก็ดูกัน KUMWEL ปึ๊บเป็นหุ้นที่งบพื้นฐานดีอันเนี้ยผมก็จะสนใจเป็นพิเศษเนาะเพราะมีพื้นฐานสนับสนุนด้วยแล้วก็ภาพรวมเทคนิคอ่ะ บอกว่า แนะนำซื้อซึ่งถือว่าดีมากเลยเนาะตัวนี้ผมขอ ปึ๊บขอดู หนึ่ง ตัวเนี้ยผมก็น่าสนใจจริงๆวันพุธที่แล้วอ่ะวันพุธที่แล้วผมแนะนำบอกว่าถ้าลงมาที่เส้น EMA 5 ก็ควรจะเก็บไม้แรกไปได้เลยเนาะ แล้วก็จริงๆถ้าเก็บไม้แรกก็น่าจะได้กำไรประมาณ20 กว่าสตางค์แล้วแหละ อันนี้ก็ ไปอยู่ย้อนหลังได้แต่จริงๆก็คือจริงๆเป็นเทคนิคผมว่าตัวนี้ยังไงก็มีโอกาสไปต่อสูงเพราะว่าพื้นฐานดีแล้วก็เทคนิคสนับสนุนด้วยถ้าเพื่อนๆจะเข้าก็อาจจะต้องแบ่งไม้เข้าหน่อยเนาะเข้าอาจจะอย่าไปไล่ราคาเยอะเพราะเราจะได้ไม้ที่แบบสูงมากนี่ก็ดูไว้ว่ามันจะมีการแกว่งระยะ แกว่งในระหว่างวันอย่างเงี้ยมาที่ EMA 5 หรือมาที่แนวรับต่างๆแล้วก็ทยอยซื้อได้นะครับ ถามว่าตัวนี้แนวต้านเท่าไหร่แนวต้านจริงๆก็คือ high เดิมเนาะ 2.3 แนวรับก็ประมาณ 2.1 2.1 2. ขอดู Fibo ประกอบหน่อยขอดู Fibo ตัว เพราะว่าแนวต้าน volume อ่ะจริงๆเนี่ยมีแต่คนซื้ออย่างเดียวเลยไม่มีคนขายเลยจริงๆก็ประมาณ 2.1 นั่นแหละแนวรับที่สำคัญอยู่ประมาณ 2.1 น่าจะลงมาแล้วแบบคนพยายามไม่ให้หลุด 2.1 แน่นอนตัวนี้ค่อนข้างแบบชัดเจนนะ 2.1 2.5 โอเคครับแล้วก็แนวต้านมา 2.3 เนาะเกนี้ก็น่าเฝ้าแล้วก็เก็บเข้าพอร์ตได้ครับตัวนี้พื้นฐานดีแล้วก็เทคนิคดีต่อไปก็จะเป็นหุ้นที่แนวต้านต่อไปนะครับก็จะเป็นที่ดูนะที่เข้า AI AI เขาเข้า ESU เหมือนกันครับผมนี่เข้า ASU เหมือนกันครับผม ASU ที่ราคาเบรกมากกว่า 5 วัน AI ตัวนี้จริงอ่ะคนเคยเข้ามาในระบบเราแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่พื้นฐาน support มากดูสิวิ่งสวยมากในวันนั้นซึ่งอันเนี้ยมันเข้าหุ้นพื้นฐานของเรามานานมากแล้วนะตัวนี้แบบวิ่งแกว่งๆตัวเนี้ยน่าสนใจครับควรรอแล้วเก็บมาเข้าพอร์ตให้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหุ้นที่พื้นฐานดีแล้วก็เทคนิคสนับสนุนตัว AI นี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าเก็บเหมือนกับตัว KUMWEL ที่มีพื้นฐานสนับสนุนนะครับผมอันนี้ก็ดูได้น่าสนใจครับแนวรับเท่าไหร่ก็ <coughs> จริงๆแนวรับเนี่ยบอกยากมากเพราะปิดซะสวยเลยวันจันทร์มีพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเปิดโดดขึ้นไปยืนเหนือ 3.5 ได้ไหมมีโอกาสนะครับเพราะว่าปิดเต็มแท่งที่ high เลยและพร้อมกับ volume ที่มากที่สุดใน1ปีมันมีเหตุผลบางอย่างแล้วแหละที่ทำให้ราคามันดีดได้ขนาดนี้นะครับก็อันนี้ต้องดูกันไปว่าทำไมถึงอาจจะมีข่าววันจันทร์ว่าตัว AI เนี่ยไปได้อะไรมามีปัจจัยอะไรมาสนับสนุนทำให้สามารถวิ่งได้ขนาดนี้นะครับก็วันศุกร์วิ่งไปที่ 29 ก็คือทำ ceiling เลยถ้าผมดูจำไม่ผิดเนี่ยคือปิดที่ ceiling ของวันนั้นเลยนะครับผมกลับมาน่าสนใจเลยทีเดียวตัวนี้โอเคตอนนี้เราแนะนำไป3ตัวแล้วเนาะมี 7UP KUMWEL แล้วก็ AI นะครับต่อไปผมจะไปขอดูหุ้นตัวต่อไปนะครับผมต่อไปก็เป็น Sonic นะครับผม Sonic เข้า Sonic พื้นฐานอาจจะไม่ดีมากแต่เข้าทั้ง ESU แล้วก็ Real Time เนาะขอดูตัวนี้ครับ Sonic โซนิกตัวนี้ก็ กำลังจะ break test high เดิม วันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นไป test high เดิมที่ 3.42 แล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนมีหุ้นตัวเนี้ย จริงๆ น่าสนใจนะ ถึงพื้นฐานจะไม่ดีแต่เทคนิคก็แนะนำให้ซื้อครับ แล้วก็ทำกราฟขึ้นมาสวยด้วย ทำกราฟขึ้นมาสวย ด้วย แล้วก็อาจจะ มีโอกาสที่ขึ้นทะลุ high เดิมได้เนาะไป test ที่ 3.5 อะไรอย่างงี้ เพื่อนๆที่มีหุ้นตัวนี้ก็สามารถที่จะ ดูได้เนาะ ดูเก็บแล้วก็จริงๆผมว่า ยังไงก็ทำราคาขึ้นไปถึง 3.42 test high เดิมอีกรอบแน่นอน แต่ต้องยืนอันนี้คือยืนเหนือ 3.2 ได้แล้วเนี่ย จริงๆก็คือข้างบนนะไม่ค่อยมีคน เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีแนวต้านแล้วแหละ ก็ไงก็อาจจะขึ้นไปถึง 3.42 อีกรอบ เพราะว่าวันศุกร์ขึ้นไป test แล้ว เดี๋ยวผมว่ายังไงก็ขึ้นไป test อีกรอบหนึ่ง เพื่อนๆที่มีก็อาจจะ รอขายทำกำไรเนาะสำหรับคนที่ไม่มีควรจะเข้าไหมก็อาจจะรอลงมาย่ออีกสักครั้งหนึ่งประมาณ 3.2 หรือ EMA ดูเส้น EMA 5 เนี่ยแหละครับ EMA 5 เนี่ยก็คือ เป็นเหมือนกับว่าค่าเฉลี่ย 5 วันเนาะคือ 1 อาทิตย์นั่นแหละว่า อยู่ที่ไหน ซึ่งผมมองว่าเนี่ยเป็นถ้าใครที่เล่นในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยถ้าดู EMA 5 ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ เราสามารถเอามาช่วยดูแนวรับเบื้องต้นได้นะครับผม ซึ่งผมก็ใช้อยู่ในส่วนตัวก็ถือว่า ทำผลงานได้โอเคอยู่นะ เครื่องมือตัวนี้ประกอบกันไปเนาะโซนิกตัวนี้ก็รอลุ้นไป test high เดิมครับ 3.4 3.42 ต่อไป SA นี่ผม speed นิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเกินไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะให้วันหนึ่งทำการบ้านประมาณ 15 นาทีพอเนาะ SA ตัวนี้สวยไหม ขอดูครับ SA ตัวนี้เพิ่งเข้าตลาดมาเมื่อปลายปีที่แล้ว ลงมา โอ้โห วันเข้าตลาดนี้น่ากลัวจัง แต่ก็พยายามขึ้นมาอยู่เนาะ แล้วก็พยายาม ใน high เดิมและในรอบ 1 ปี เพราะปีหนึ่งก็คือเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งอันนี้ติดทั้งระบบ ESU แล้วก็ระบบ Real Time เพราะว่าทำ high เดิมเนาะ แล้วก็ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับผม ตัวนี้ เพราะปกติถ้าผมมองสวยคือหุ้นตัวนั้นต้องเป็น up trend เนาะ ผมจะไม่เล่นหุ้นที่เป็น downtrend เพราะผมอาจจะไม่เล่นการ call put เนาะ อันนี้มันไม่พูดถึงการ อันนี้เราพูดถึงการเก็บหุ้นและทำกำไรในกรณีที่หุ้นขึ้นเท่านั้นนะครับเราจะเล่นแต่หุ้น up trend เนาะ ก็จริงๆตัวนี้ก็แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณ 8.1 เนาะ แล้วก็ volume ประมาณ 8.1 เนี่ยแหละ คนอยู่ประมาณ 8.1 กัน ส่วน high ก็สามารถใช้ Fibo คาดเดาได้คร่าวๆเนาะว่ามันจะไปถึงเท่าไหร่ คือ จริงๆ high เดิมมันอยู่ที่มัน 8.5 8.5 8.75 อย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆก็ อันนี้ถ้าผมดูนะก็ประมาณ 8.4 Fibo 8.4 8.5 เงี้ยก็เป็นแนวแบบลงเลขศูนย์อ่ะมันก็จะ อาจจะมีถ้าผ่านได้ยืนได้ก็จะไปต่อได้เนาะตัว SA ตัวนี้ ต่อไป ก็ ถ้าถามว่าน่าสนใจไหมผมว่าก็อาจจะมีตัวอื่นที่น่าสนใจมากกว่าแต่ก็ดูได้ครับตัวนี้พฤติกรรมก็วิ่งวันหนึ่งสูงสุดประมาณ 7% เนาะ 7% หรอ ใช่ 7.19% วันที่วิ่งเยอะสุด ไม่นับวันนี้เนาะ ไม่นับวันแรก ไม่นับวันแรกวันนี้วิ่งเยอะสุดแล้ว 7.1% ในระยะ1ปี โอเคต่อไปเป็นหุ้นที่เข้านะ Work อันนี้ก็เข้าระบบเรามาหลายรอบแล้ว Workpoint นะครับผม Workpoint สวยไหมสวยเลยเราเคยทำการบ้านหุ้น Workpoint ไปแล้วด้วยเนาะ น่าจะประมาณคลิป2คลิปที่แล้วถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูอ่ะผมก็บอกแล้วว่าถ้า Workpoint ยืนเหนือ 20 ป่ะถ้าจำไม่ผิดคือยืนเหนือ19ได้หรืออะไรเนี่ยแหละ ก็ควรจะเก็บ หุ้นมาได้แล้วน่าจะประมาณผมน่าจะอยู่19 บาทอะไรเงี้ยซึ่งมันศุกร์ก็ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริงๆแท่งเนี่ยมันก็สวยแล้วแหละเราควรจะเริ่มเก็บตั้งแต่ประมาณ2แท่งนี้แหละ เนาะแล้วตัวนี้ก็พักอยู่ในเส้นลงมาถึงประมาณเส้น EMA 5แล้วก็ควรจะเก็บไม้แรกถ้ากลัวตกรถ แต่ถ้าใครเก็บมาก็คงกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Workpoint ถามว่าภาพรวมพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ดีไหมคือก็ถือว่า อาจจะมีตัวอื่นที่ดีกว่าแต่ถามว่าถ้าดูภาพรวมเทคนิคก็แนะนำซื้อเนาะถามว่า ดูขอดูโอเคผมขอดูตัว แนวต้านของ Workpoint ก็มันทำภายในรอบ1ปีเนาะมันก็ไม่มีแนวต้าน volume แล้วแหละ เราจะดูแนวต้านของตัว Pivot Point หน่อย Pivot Point แนวต้านอยู่ประมาณ23หมอประมาณ24ยังไงก็ต้องพักอีกรอบนะเวลาหุ้นยังไงก็คือจริงๆผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆไล่ราคาแบบวันจันทร์เปิดมา ATO เลยอย่างนี้ เสี่ยงไป เราควร คือถ้าผมว่าเราดูว่าหุ้นตัวไหนอ่ะมีอาจจะไปต่อหรือไปต่อเงี้ยจริงๆตอนนี้หุ้นตลาดเป็น uptrend เนาะดูจากตัวเซ็ตแล้วที่กำลังทำ new high ที่ 1,600 เราก็จริงๆเราอาจจะไม่ต้องรีบร้อนไล่ราคามากเหมือนหรือกลัวตกรถซึ่งจริงๆการตกรถเป็นเรื่องปกตินะทุกคนที่เข้ามาตลาดเนี่ยต้องมีประสบการณ์การตกรถหรือขายหมูแต่ สิ่งที่จับต้องได้สุดคือกำไรนะครับ คือเพื่อนๆต้องรักษากำไร ให้ได้ แล้วหุ้นมันก็แบบเราก็ทยอยไปเก็บประสบการณ์นะเนาะก็จดไปว่าเอ้ยทำไมเราถึงผิดพลาดครั้งนี้ ซึ่งตัว Workpoint เนี่ยผมมองว่า จริงๆเราอะเห็นมาสักพักแล้ว ถ้าดูวิดีโอคลิปหลังๆเนี่ยผมก็เข้าอยู่ใน list ของผมเหมือนกันตัว Workpoint ตัวนี้ แต่ผมอาจจะ มีตัวอื่นน่าสนใจมากเพราะตอนนี้หุ้นในตลาดเยอะมาก ที่พื้นฐานนี้ด้วยและเทคนิคแนะนำอย่างเช่น KUMWEL ตัว AI หรือ Com7 อะไรที่พื้นฐานดีผมจะดูหุ้น ตอนนี้หุ้นพื้นฐานดีแล้วก็เทคนิคดีมันมาเยอะ ก็อาจจะต้องดูดีๆอาจไม่แนะนำให้แบบซื้อทีเดียว 20 ตัวในพอร์ตเดียวเราจะกระจายเงินเกินไปหรือถ้ามีเงินทุนเยอะก็สามารถทำได้แต่เราจะดูไหวหรือเปล่าเนี่ยก็ดูที่เพื่อนๆอีกทีนึงเนาะส่วนผมแนะนำก็คือหุ้นพอร์ตนึงอ่ะไม่ควรมีประมาณ 6 ตัว ไม่ควรเกินเนาะอาจจะกระจายการลงทุนไปได้ถึงประมาณ5-6 ตัวได้ ซึ่งอันเนี้ยคือผมว่ามากสุดประมาณ6ตัวกำลังสวยแหละในตัว Workpoint เนี่ยก็ จริงก็เข้าได้รอย่อเนาะ รอย่อจริงๆก็เดี๋ยวมันต้องมีย่อแหละยังไงเดี๋ยวมันก็วิ่งวิ่งวิ่งมาย่อแถวแถว20 21 22อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ โอเควันนี้เราก็แนะนำไปทั้งหมด5ตัวเนาะ ตัวไหนสวยสุดดีกว่าตัวไหนสวยสุดผมแนะนำเนาะ KUMWEL แล้วกัน AI KUMWEL เพราะพื้นฐานสนับสนุนด้วยลองมาก็เป็นพวกมาSA Sonic Work แล้วกันพวกนี้จะไม่มีพื้นฐานสนับสนุนแต่ราคามาทำกราฟสวยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำการบ้านกันต่อได้อันนี้ผมก็ อาจจะบอกว่าต้องให้เพื่อนๆไปทำการบ้านต่อไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆแบบเชื่อ 100% แล้วก็ไปซื้อตามเลยเนาะแล้วก็จริงๆเงินมันเป็นเงินเราแล้วก็ เราก็ควรจะหาความรู้ต่อแล้วก็วางแผนสำหรับการใช้เงินนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็รัดกุมมากที่สุด โอเคครับวันนี้ก็ขอ ลาเพื่อนๆไปเท่านี้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันจันทร์ตอนเย็นเดี๋ยวผมมาไลฟ์ตลาดวันจันทร์ให้เพื่อนๆอีกทีนึง ว่าวันจันทร์เป็นยังไงแต่ละหุ้นแต่ตัวเป็นยังไงวันจันทร์จะเป็นธีมของหุ้น Realtime เนาะหุ้นที่วิ่งใน Realtime ระหว่างวันเราจะมาทำการบ้านหุ้น Realtime กันนะครับผมส่วนวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการลงทุนสำหรับอาทิตย์หน้าขอให้เซ็ตทะลุ 1,600 ยืนเหนือ 1,600 ได้ ขอบคุณครับผม